สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นะคะ วันนี้นะคะแอดจะลงให้ 3 คลิปก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานแอดไม่ลงให้นะคะ ในช่วง ตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าแอดติดธุระมากๆเลยนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะสลบไปนะเมื่อวานนี้ เนาะก็ สำหรับในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้อาจจะลงให้ 3 คลิปก่อนนะ เรามาดูนะคะว่ามีเจ้าไหนกันบ้างนะ เริ่มกันที่แนวทางของคุณแม้วแม้วนะคะ เจ้านี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ก็เข้าเลข เด่นหรือว่าเลขวิ่งรูดนะคะ1นะคะ แล้วก็ได้ 1 5 5 1 2 ตัวบนด้วยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ได้มานะคะ ก็จะมี 6 1 6 2 6 3 6 4 6 6 48 แล้วก็ 49 นะคะ ถ้าใครที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ก็ให้วิ่งรูดอยู่ที่ 6 นะ ให้วิ่งรูด 6 นะคะงวดนี้นะคะ บางท่านอาจจะได้แล้วเนาะ เพราะว่า แอดไม่ลงให้เนาะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะสำหรับเจ้านี้นะ ต่อกันที่แนวทางของเซียนเสาป๋าเสาร์หรือว่าเสน้อยหรือว่าเสาผ้านะคะ คนเดียวกันนะคะ ในคลิปนี้แอดได้มา 2 ฉบับนะคะเรามาดูนะคะว่า 3 ตัวนะคะก็จะมี 623 624 625 627 แล้วก็ 628 นะ 3 ตัวโต๊ดนะคะ แล้วก็ชุด ใหญ่ 2 ตัวบนนะคะ ก็จะมี 2 4 2 5 2 6 2 7 5 2 5 4 5 6 5 7 9 2 9 4 9 5 9 6 9 7 2 2 แล้วก็ 55 นะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะ ต่อกันที่แนวทางของพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสนะคะ เลขวิ่งแอดนำเสนอไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ในคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่เป็นคู่เน้นนะคะ คู่เน้นในงวดนี้นะคะ1พฤศจิกายนนี้นะคะ พี่หมื่นบอกว่าให้เน้นอยู่ที่ 4884 นะคะ แล้วก็คู่ฟันอยู่ที่ 2662 นะคะ ชุดที่เป็น ชุดเน้นชุดรวมยังไม่มานะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมอย่างไรอาจจะนำมาแบ่งปันกันอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าทันนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะแอดจะเดินทางประมาณ สายๆนะคะ สายๆนะ ถ้าแอดลงฐานให้นะคะ ถ้าทันนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็ตามนะคะ เพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยแอดจะลงให้ 3 คลิปก่อนนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์รุ้ง88หรือว่าอาจารย์รุ้งเลขมหารวยนะคะ เจ้านี้นะคะสำหรับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด่นอยู่ที่ 7 กับ 5 นะคะ แล้วก็แนวทางที่เป็น 2 ตัวมานะคะ ก็จะมีเด่นอยู่ที่ 7 5 7 9 8 5 4 5 แล้วก็ 48 นะคะ รอง 1 3 4 1 8 1 4 3 4 0 แล้วก็ 74 นะคะ อาจารย์รุ้งบอกว่าชอบขัดใจเลยนะคะ ก็คือ 8 5 3 1 7 5 แล้วก็ 79 นะคะ ระวังเป็น 6 ด้วยนะคะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะคะ ต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ต้อยอินเตอร์นะคะ ในคลิปนี้นะแอดได้มา 2 ฉบับนะคะ ฉบับแรกเป็นแนวทาง 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 544 548 588 744 748 แล้วก็ 788 นะคะ ส่วนฝั่งขวานี้นะคะก็เป็นแนวทาง 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 44 กับ 39 นะคะลุ้นกันนะคะว่าฉบับไหนจะเข้าหรือว่าฉบับไหนจะเป็นยังไงลุ้นกันนะคะ ต่อกันที่แนวทางของคุณมนชิโร่นะคะ เจ้านี้ให้มานะคะเขาบอกว่าให้วิ่งบนอยู่ที่ 7 กับ 9 นะคะ แล้วก็ให้วิ่งล่างอยู่ที่ 4 กับ 5 เนาะ ให้แนวทางบน 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 92 25 94 แล้วก็ 95 นะคะ ส่วน 3 ตัวเน้นอยู่ที่ 792 รอง 725 แล้วก็ให้ชุดกันมานะคะ 795 แล้วก็ 794 นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะ ส่วนแนวทางล่างนะคะ วิ่งล่าง 4 กับ 5 ใช่ไหม แล้วก็ให้เน้นอยู่ที่ 49 รอง 58 แล้วก็ให้กัน 29 ด้วยนะคะ ต่อกันที่แนวทางของ ใบเขียวนะคะ หวยใบเขียวเนาะ ซึ่งเป็นแนวทาง 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 6 2 6 5 8 2 แล้วก็ 85 นะ 6 2 6 5 8 2 แล้วก็ 85 นะคะ รักตัวไหนหรือว่าตามแนวทางเจ้าไหนอยู่นะคะ ก็จัดกันไปเลยนะคะ ต่อกันที่แนวทางของ คุณจิตนะคะ ให้มาเป็นแนวทางบนล่างนะคะ ก็จะมี 794 94 แล้วก็ 49 นะคะ 794 94 49 เนาะ ระวังเป็น 764 ด้วยนะคะ ระวังด้วยนะ อาจจะจัดซื้อเป็น 74 ใช่ไหมคะ 76 ด้วย เนาะ อีกหางหนึ่งอะไรคะ อีกหางหนึ่งคือตัวไหนอ่ะ อีกหางหนึ่งคือตัวไหน แล้วนี่94 ก็มีแล้วนะคะ ต่อกันที่แนวทางของแอดแดงนะคะ ให้มางวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนี้นะคะ แนวทางเด่นบนอยู่ที่ 7 นะคะ เด่นบนอยู่ที่ 7 นะคะ แล้วให้ 3 ตัวมาก็จะมี 9 4 7 6 9 7 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวนะ คือ 4 7 9 7 แล้วก็ 6 7 นะคะ ส่วนแนวทางล่างหรือว่า 2 ตัวท้ายนะคะ ก็ให้มาเด่นอยู่ที่ 3 นะคะ แล้วให้ 2 ตัวมาคือ 30 กับ 93 นะคะ 30 กับ 93 เนาะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าไหมนะคะสำหรับแนวทางของแอดแดงนะคะ ต่อกันที่แนวทางของคุณนพจิระนะคะ เจ้านี้นะคะ ให้มางวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ให้มาเป็นแนวทาง บนแล้วก็แนวทางล่างนะคะ แนวทางบนก็บอกว่าให้วิ่งบนอยู่ที่ 7 กับ 4 นะคะ แล้วก็ ให้แนวทางล่างก็คือ ให้วิ่ง 2 กับ 0 นะคะ แนวทางบนนะคะ ก็จะมี 7 4 7 6 2 6 แล้วก็ 0 4 นะคะ ส่วนแนวทางล่างนะก็จะมี 1 0 9 2 1 3 แล้วก็ 70 ให้กัน 16 ด้วยนะคะสำหรับแนวทางของคุณนพจิระนะคะ ต่อกันที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะ ให้มาเป็นแนวทาง2ตัวบนล่างนะคะ ตรงของแท้ 100% นะคะ ให้มาเนาะ งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนี้นะคะ ให้มาคือ 42 กับ 27 นะคะ 42 กับ 27 นะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไง จะเข้าไหมนะคะ เจ้านี้นะคะ ต่อกันที่แนวทางเพิ่มเติมของแอดหวังนะคะ แอดหวังแอดนำเสนอไปแล้ว 1 ฉบับนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางเขาบอกว่าเม็ดเดียวนะคะ คือ 93 ระวังนะ ระวังเป็น 63 นะคะ ต่อกันที่แนวทางเพิ่มเติมของพี่ควายคนโก้นะคะ เจ้านี้แอดนำเสนอไปหรือยังคะ ชุดเต็ม ไม่เป็นไร นำเสนออีกแล้วเนาะ <laughs> ชุดเต็มของพี่ควายคนโก้นะคะ ก็ให้มานะคะ ก็บอกว่าให้เด่นอยู่ที่ 5 นะคะ แล้วก็ให้ 2 ตัวเด่นอยู่ที่ 25 27 แล้วก็ 57 ตัวรองก็จะมี 54 50 40 78 77 แล้วก็ 88 นะคะ ส่วน 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 750 631 521 แล้วก็ 527 นะคะ เน้นอยู่ที่ 527 นะ สวยนะคะ 527 สวยนะคะ ก็ผ่านนะคะ เจ้านี้นะคะ ต่อกันที่แนวทางของมหาทักษะนะคะ บางท่านอาจจะนำไปเปรียบเทียบกับแนวทางที่เป็นหนังสือพิมพ์ 3 ฉบับใช่ไหมคะ ก็งวดนี้มหาทักษะให้มานะคะ เด่นอยู่ที่ 8 4 9 2 แล้วก็ 5 นะ 8 4 9 2 5 นะคะ ต่อกันที่แนวทางของ คุณดำนะคะ ผมชื่อดำเนาะสำหรับแนวทางที่เป็น 2 ตัวแอนนำเสนอไปแล้วน่าจะเป็นฉบับหนึ่งเนาะ ก็ในคลิปนี้จะเป็นฉบับ 3 ตัวนะคะ แล้วก็ 2 ตัวด้วยเนาะเขาบอกว่าให้เน้นบนอยู่ที่ 451 แล้วก็ 459 นะ เน้นบนอยู่ที่ 451 แล้วก็ 459 นะคะ แล้วก็ให้เน้นล่างอยู่ที่ 3993 แล้วก็ 3035 นะคะ 3993 3035 เนาะ ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะสำหรับแนวทางของคุณดำนะคะ ต่อกันที่แนวทางของคุณ คมเดชทองมีนะคะ ให้มาเป็นแนวทาง 2 ตัว 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 143 147 44 แล้วก็ 45 นะคะ อาจจะซื้อเป็น 14 13 43 17 1 ใช่ไหมคะ น่าจะประมาณนี้เนาะ เราปิดท้ายกันที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะ แนวทางของ คุณพิมมี่นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับหน่วยบนนะสำหรับงวดนี้นะคะ คุณพิมมี่บอกว่าให้ดับหน่วยบนอยู่ที่ 5 นะคะ ให้ดับหน่วยบนอยู่ที่ 5 เนาะลุ้นกันนะคะว่า จะผ่านหรือไม่นะคะสำหรับแนวทางของคุณพิมมี่เนาะค่ะ ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แอดที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะคะ แล้วเจอกันในคลิปที่ 2 ที่ 3 นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ